สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ยึดได้ต่อเนื่องกองทัพยูเครน บุกยึดบริษัทแก๊สพรอมท่อน้ำเลี้ยงของกองทัพรัสเซียของปูตินได้เรียบร้อยที่ภูมิภาค Kursk และนายทหารควบคุมกองกำลังรัสเซียในภูมิภาค Kursk อัดคลิปโอดครวญและเรียกร้องให้ทหารรัสเซียที่รบในภูมิภาค Kursk อย่าหนีการสู้รบให้ออกมาช่วยสู้กับทหารยูเครนเพราะเสียศักดิ์ศรีหมด และกองทัพยูเครนใช้เฮลิคอปเตอร์ Mi ยี่สิบสี่ ช่วยปกป้องน่านฟ้าในภูมิภาค Kursk เพื่อให้กองกำลังภาคพื้นดินยูเครนรุกภูมิภาค Kursk ได้ง่ายขึ้น และกองทัพยูเครนยึดรถถังเทพ T เก้าสิบ M ของกองทัพรัสเซียได้อีกแล้วที่ภูมิภาค Kursk นำไปรบในพื้นที่ภูมิภาค Kursk เพื่อโจมตีกองทัพรัสเซียต่อไป และกองทัพยูเครนใช้อาวุธหนักสกัดและถล่มขบวนยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครนใส่ไม่ยั้งแตกกระจาย เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับ ได้ระบุว่าได้สามารถยึดสถานีที่ระบุว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทแก๊สพรอมของประเทศรัสเซียนะครับ ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินที่มีรายได้และส่งให้กองทัพรัสเซียนะครับพี่น้อง หรือเสียภาษีให้กับประเทศรัสเซียจำนวนมหาศาลนะครับ เพื่อให้เผด็จการปูตินเอาไปบริหารประเทศหรือซื้ออาวุธมาประจำการในกองทัพรัสเซียนะครับ โดยกองทหารยูเครนได้ถ่ายคลิปวิดีโอและภาพนิ่งนะครับ ที่แสดงให้เห็นสถานีตรวจวัดก๊าซในพื้นที่เมืองซุดดาในภูมิภาคคูนะครับพี่น้อง ซึ่งจะส่งผ่านไปยังประเทศยูเครนและต่อด้วยสโลวาเกียนะครับ และจากสโลวาเกียท่อส่งก๊าซจะถูกแบ่งออกนะครับ โดยท่อเส้นหนึ่งส่งไปยังสาธารณรัฐเช็ก และท่อเส้นหนึ่งส่งไปยังประเทศออสเตรีย ซึ่งผู้ซื้อก๊าซรายใหญ่ในยุโรปได้แก่ออสเตรีย ฮังการี และสโลวาเกียนะครับพี่น้องว่าอย่างนั้นตามที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานไว้นะครับพี่น้อง ซึ่งก็เป็นสถานีควบคุมท่อส่งก๊าซของประเทศรัสเซียในเมืองซุดดาในภูมิภาค Kursk ที่ถูกกองทัพยูเครนยึดได้ล่าสุดนะครับพี่น้อง งานนี้กองทัพยูเครนก็สามารถยึดตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เป็นของบริษัทแก๊สพรอมเหล่านี้นะครับ ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินเอางบประมาณจากแก๊สมหาศาลที่บริษัทแก๊สพรอมเป็นเจ้าของบริษัทก๊าซและน้ำมันทั่วประเทศรัสเซียแห่งนี้นะครับ เอารายได้ส่วนนี้ไปเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกองทัพรัสเซียใช้ในการซื้ออาวุธหรือบริหารประเทศนะครับ สุดท้ายก็ถูกกองทัพยูเครนจับได้จนได้นะครับ โดยคาดว่ากองทัพยูเครนพอยึดได้แล้วก็ระงับการส่งแก๊สไปยังประเทศสโลวาเกียหรือประเทศทางยุโรปต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้กองทัพรัสเซียมีรายได้ จากสำนักงานใหญ่ของบริษัทแก๊สพรอมในภูมิภาค Kursk แห่งนี้ได้ต่อไปนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีนายทหารระดับสูงของกองทัพรัสเซียนะครับที่คาดว่าน่าจะควบคุมภูมิภาค Kursk ของรัสเซียนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายก็ควบคุมไม่อยู่นะครับ จึงได้คิดอะไรไม่ออกสุดท้ายก็โมโหนะครับ และอัดคลิปวิดีโอโอดครวญและด่าทอเหล่าทหารรัสเซียที่หนีทัพไปนะครับ ที่ระบุได้ใจความคร่าวๆในคลิปแปลได้ใจความคร่าวๆว่า พวกคุณจะหนีทำไมมาช่วยกันสู้สิวะ ซึ่งเป็นคลิปที่เป็นการระบายความโกรธแค้นของนายทหารระดับสูงของรัสเซียท่านหนึ่งนะครับ ที่ด่าเหล่าชายชาตรีในภูมิภาค Kursk โดยวิพากษ์วิจารณ์พวกทหารรัสเซียนะครับที่หนีจากสงครามแทนที่จะอยู่ปกป้องดินแดนของตนนะครับ โดยเขากระตุ้นให้หยิบอาวุธหรืออย่างน้อยก็มาช่วยกันขุดสนามเพลาะให้กับผู้ที่เสี่ยงชีวิตในการรบเพื่อปกป้องภูมิภาค Kursk นะครับ ก็เป็นคำบ่นและโอดครวญของนายทหารระดับสูงรัสเซียนะครับ ที่ควบคุมกองกำลังของตนเองไม่อยู่นะครับ ที่มีข่าวว่าทหารรัสเซียที่มารบกับทหารยูเครนในภูมิภาค Kursk นั้น ยอมแพ้ยอมจำนวนจำนวนมากหนีทัพไปก็จำนวนมากนะครับ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่รู้จะสู้ไปทำไมนะครับพี่น้องสู้ไปก็ตายเปล่านะพี่น้องเพราะว่าความฮึกเหิมในการลุกรบระหว่างทหารรัสเซียและทหารยูเครนต่างกันอย่างมากนะครับพี่น้อง งานนี้ทำให้ทหารรัสเซียหนีทัพไปจำนวนมาก และนายทหารระดับสูงของกองทัพรัสเซียไม่รู้จะทำอย่างไร จึงได้มาอัดคลิปด่าทอเหล่าทหารรัสเซียที่หนีทัพและยอมแพ้ยอมจำนนแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้อง สิ้นชื่อกองทัพอันดับสองของโลกเลยทีเดียวนะครับ ที่กองทัพรัสเซียขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับสองของโลกแต่สุดท้ายก็มีทหารรัสเซียยอมแพ้ยอมจำนนและหนีทัพแบบนี้จำนวนมากแบบนี้นะครับพี่น้องหมดชื่อสิ้นท่ากันเลยทีเดียวและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นข่าวที่ทางสายข่าวของทหารยูเครนระบุว่ากองทัพยูเครนนั้นที่เข้าโจมตีกองทัพรัสเซียในภูมิภาค Kursk ได้อย่างดีเยี่ยมแบบนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการปกป้องน่านฟ้าของเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ ของกองทัพยูเครนนะครับที่ใช้มาช่วยในการสกัดกั้นยุทโธปกรณ์หรือจรวดของกองทัพรัสเซียหรือโดรนของกองทัพรัสเซียที่ส่งมาโจมตีทหารยูเครนในภูมิภาค Kursk แต่สุดท้ายซึ่งโจมตีแทบไม่ได้หรือได้น้อยนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการปกป้องน่านฟ้าในแดนของภูมิภาค Kursk บริเวณที่กองทัพยูเครนเข้าไปยึดครองนะครับงานนี้ทำให้กองทัพรัสเซียไม่สามารถโจมตีทหารยูเครนในภูมิภาค Kursk ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับเพราะว่ามีการป้องกันน่านฟ้าอย่างยอดเยี่ยมของ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ ของกองทัพยูเครนรวมถึงยุทโธปกรณ์อื่นด้วยนะครับทำให้กองทัพรัสเซียโจมตีได้ยากขึ้นสำหรับทหารยูเครนที่บุกภาคพื้นดินในภูมิภาค Kursk ตอนนี้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ประกาศลั่นว่าพวกเขา สามารถยึดรถถังเทพ T เก้าสิบ เอ็ม ของกองทัพรัสเซียที่เอามาสกัดกั้นทหารยูเครนในภูมิภาค Kursk นะครับ แต่สุดท้ายแล้วทหารรัสเซียเหล่านี้ที่เป็นพลประจำรถถังก็วิ่งหนีหางจุกตูดไป และสุดท้ายก็ปล่อยรถถังเทพ T เก้าสิบ เอ็ม คันนี้ที่มีมูลค่ามหาศาลที่กองทัพรัสเซียบอกว่าเก่งนักเก่งหนานะครับ ทิ้งไว้และนำมาสู่การที่กองทัพยูเครนเข้าบุกยึดได้อย่างง่ายดายแบบนี้ในที่สุดนะครับน้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่ทหารยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหรือทำคลิปวิดีโอเผยแพร่บนสำนักข่าวของยูเครนนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถยึดรถถังเทพ T เก้าสิบ เอ็ม ของกองทัพรัสเซียคันนี้ได้ และมีน้ำมันรวมถึงกระสุนเต็มถังเลยนะครับพี่น้องคาดว่างานนี้กองทัพรัสเซียจิตใจไม่สู้นะครับพี่น้องทิ้งรถถังไว้และทำให้กองทัพยูเครนสามารถยึดรถถังคันนี้ได้ในที่สุดนะครับ และมีบางจุดของรถถังเทพ T เก้าสิบ เอ็ม คันนี้ถูกโจมตีโดยทหารยูเครนจนทำให้ทหารรัสเซียวิ่งหนีหางจุกตูดไปนะครับ สุดท้ายก็ถูกทหารยูเครนยึดได้ในที่สุดตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องสิ้นชื่อกองทัพอันดับสองของโลกอีกแล้วนะครับสำหรับรถถังเทพ T เก้าสิบ เอ็ม ของกองทัพรัสเซียคันนี้ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ถล่มโจมตียานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียในที่ตะวันออกของยูเครนนะครับที่ระบุว่ากองพลยานยนต์แยกที่ สามสิบสาม ของกองทัพยูเครนได้ทำลายยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียในทิศทางเมืองมารินกาภูมิภาคโดเนตนะครับพี่น้องที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนใช้อาวุธหนักถล่มโจมตีขบวนยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียชุดนี้นะครับทั้งจรวดต่อต้านรถถังโดรนรวมถึงปืนใหญ่นะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้ซัดตึมซัดตึมแบบนี้ส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่อาวุธหนักของยูเครนหล่นใส่หัวยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียเหล่านี้จะทำให้กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีว่าดีมาลุกลามประเทศยูเครนก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในประเทศยูเครนต่อไปนะครับก็ขอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ